เนาะเป็นสาวกระโปรง
ฮะ
มาไทยเอาเนาะ
อืม
ไฟมันบอกคนแรงปิ๊บๆก็
เออ บ่มาเปิดไฟเลยเลย
สวัสดีครับของดีอีสานอาหารบ้านนอกครับผม มาสอนอีกคือเก่าครับ เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันครับสิมีตัวบ่ โอ้นี่
มันจะเป็นที่สม
เนี่ยเห็นที่เตา
เทมึงกันนะ
ไม่เนาะมันยำเอาแมงตับเต่าเนาะ
ใส่แมงกีเต่านะ
เนี่ย
อู้นี่ครับ แมงกีเต่ากับอันแมงหยังก่อนแมงอีนิ่ว ล็อบเตอร์ล็อบเตอร์ ล็อบเตอร์อีสาน ตัวยาวขนาด ใช่กัน ยังอยู่ในของ เปิดได้ปะเนี่ยบินปะ
เพิ่นไหนมันบ่บินนะ
โอ้ แมงกีเต่า
แกตัวแม่เนาะ
แมงกีเต่าครับพี่น้องครับ
โอ้โหมันไปหนีเนาะ
ยำเอายำเอา
ยำเอายำเอากุ้งพี่น้อง กุ้งจากดำเนี่ย
มันจะบ่แล่นดิค่ะ
ไอ้เอามาลูกมาเฮี้ยมาได้มาจัง
เดี๋ยวเบิ้งอันนี้ก่อน อู้ยครับ
ลูกไม้น่ะแม่ให้น่ะเมื่อย
ขี้เต่าครับผม แมงขี้เต่า แมงขี้เต่า เก็บเบิ้งกันนะ
เก็บลูกเก่าใส่คูพร้อมแล้ว
เออก็เก็บรถ โอ้ยพี่น้อง ข้าวเดียวครับ เด้
คอมเมนต์โอ้
มันขึ้นมาทั้งเครื่องบ่
ยำจังซี่นี่วะ
แมลงขี้เต่าครับพี่น้อง ของดีอีสานอาหารบ้านนอกครับ
นี่เลยครับ
โอ้ เศร้าอาภาพเลย
เอาพ่อกับลูกมันก็สบายจัง
โอ้ยสุดยอดครับนี่
มันเด็กนะครับ
ส่งเสียงแล้วก็
เอาคู่นี่คือว่ามีคือมีตะกุ้ง โอ้พี่อยู่ในของ
เข้านี่เนาะ
ไอ้สีทอดแมงดาเฮีย
โว้ เดี๋ยวฮอดแมงดาบานนี่
ใช่
ไอ้นั้น
นะครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวเบิ่งเด้อ
ไปตายนี่ก็ได้เด้อ
อุ้ยอยู่ในของพี่ โอ้มัน สันเด้จอย
ไปตายนี่ก็ได้
สุดยอดครับ
แมงดา
เป็นห้องลังงนึกว่าเป็นตัวตายมันมา
โอ้เมื่อยขนาดเลยพี่น้อง
มันก็จะมาเมื่อย
เอายาวยาว โอ้แดดขนาดครับพี่น้อง เบิ่งได้ฮอดแมงดา โอ้ใส่ละแมงดา ครับ แมงดามันขี้เต่า
อืมคิดต่อออกซะ
แมงขี้เต่า
โอ้ยฮอดแมงดาก็บ่ได้ให้เด้
หรือแมงขี้เต่า
ปิดเอาแต่อันนั้นนะ แต่ปิดอันไหนอัน อันนี้
เป็นได้บ่ทาง
บ่ได้แล้วจ้า
บ่ได้ละจ้า สาวมึงเลยครับพี่น้องบ่ม่วนขนาด แมงดาได้ซ้ำนี่บ่
จ้า
อันนี้ได้ยังนี่แมงดาบ่
มีเก็บเตาจ้า
โอ้
ไปซ้ำนี่แล้วจ้าบ่มีหัว
ไว้หลัง
บ่มีผัว บ่มีผัวได้ซ้ำนี่นะท่านครับ อุ้ย พี่น้องครับ
อันนั้นมีหัว
กินเลย แมงดากับแมงกีเต่าครับพี่น้อง
เบิ่งดีๆก่อนตัวเปล่าแล้วปัญหามันหมดอยู่นี่ แมงดาก็ได้
สุดยอดเลยครับผม
จักโต
แมงดา
8โต
2 4 6 8 10แมงดาจักตัว10กว่าตัวคนแม่นบ่2 4 6 8 9 10ตัวพอดี โทรศัพท์
เนี่ย โอ้ยขุดจับหัวหมูนางก่อน
สวัสดีครับพี่น้องครับ
อีปีซ้ายลงมาป่ามันก็ว่า
ของดีอีสานอาหารบ้านนอก
ไอ้เด็กหัวขี้ตมนะย่างงะเหนื่อย
แมงดาเนาะเนาะเป็นสาวกระโต
ฮะ
มาไต่เอาเนาะ
เรียน
ไฟมันบอกคนแรกที่ปิดก็บ่มาเปิดไฟเลยเลยเขาเป่ากัน
เลย
โอ้ยผมมาแล้ว
เฮ้
แมงดาครับพี่น้องครับ กับแมงกีเต่าคุณ
อัน คนแรมจิตปิดนี่ว่ะ เอาที่นะ
โอ้ยพอแล้ว
มาอยู่ตี เนี่ยสะโอนแมงอันนี้นะเหลียวเนี่ยเพิ่นอย่างไดโอ้ย
อืม
เออสอบตักเนาะ
เอาบ่จ้า แม่จะย่างไปห้อง
ได้ปะ
บ่ได้จ้า
ไปมุนมาเนี่ย
เหลือแล้วไปหา ไปหมดเลย
หมุนไปก่อนเด้อ
ไปส่ง
พี่น้องครับแมงดาเด้อ ถือว่าหมานครับมันนี่ นะครับให้เบิ่งผลงานครับผม
อู้ขี้หนก
เดี๋ยวมาดูผลงาน
เราถ่ายเป้าใช่ไหม เปิดสิ
อันนี้คู่แรก อู้คู่นี้มีแต่แมงเงินกีโต กับแมงดา นี่ครับผม
มาให้
เดี๋ยวเบิ่งกันนะคู่นะนี่ครับผลงาน
หัวหัวหัวหายหัวกูเบิ้ง
เดี๋ยว อู้นี่ครับอยู่ในของนี่
หมวกสิ เอาหมวกมาปิดนะ
แมงกีโต โอ้ เออ อู้หมานครับมื้อนี้ แมงกีเตาแมงดา แมงข้าวสารแมงขี้สีดกุ้ง
ไม่หลงเฮ็ดเบิ่งอยู่มันแม่น
โอ้นี่ครับ
ไปแม่ไปเอารถมาให้อ่ะนะ
ครับผม ถือว่าหมานครับมื้อนี้ ฝากติดตามเพจไว้นะครับผมคลิปหน้าพ้อกันครับสวัสดีครับ บ๊ายบายก่อน มังกร จุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย
บาย
โอเค
แป๊บเดียว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วู้
ทอดอ่างต่อไป ไปทอดอ่างมา ไป